สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมก็กลับมา Review GTA อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ไม่ได้ Review มานานมากนะ <laughs> ก็โอเคเราจะกลับมา Review ต่อนะฮะกับภารกิจ อีกตัวหนึ่ง โอเค Sweet Girl นะ ก็คือให้เราไปรับสวีทนั่นเอง โอเค เราไปเริ่มกันเลย ครับ ถึงจุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนเดิมสไตล์เดิมของผมนะ ก็คือจะ เล่นแบบข้ามๆไปเลย กด skip อะไรไปเลยนะ โอเค เราจะไปช่วยสวีทกันนะฮะ แต่ว่าการไปช่วยครั้งนี้ต้องมีปืนนะฮะ ถ้าไม่มีปืนต้องรีบไปเอาปืนที่ร้าน แอมเมดนะฮะ โอเค เริ่มกันเลย ขับรถไปตรงจุดสีแดงนะครับ มันจะเป็นพวกแก๊ง นะ จะเป็นพวกแก๊งต่างๆอ่ะ อุ้ย ขับชน โอเค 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 เนี่ยครับ พวกแก๊งสีเขียวกำมะลอเนี่ยฮะ จริงๆ แก๊งสีเขียวเป็นพวกของเพื่อนเราใช่ไหมครับ แต่คราวนี้แม่งปลอมตัวมาครับ เพื่อให้เราเข้าใจผิด แต่เราไม่โง่ครับ นี่ เดี๋ยวนะ ผมมีทริค นี่ ทับแม่งอย่างเงี้ย แล้วก็ ลงมา แล้วก็เก็บปืน แล้วก็ยิงมันเลยครับ อะไรมึง ตายซะ เรียบร้อยไป เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น เรียบร้อยไปนะฮะ จบ โอเค ถึงตรงนี้ก็ให้เราหารถสักคันหนึ่งนะ มารับสวีท โอเค ประมาณตรงนี้นะ มารับตรงนี้ โอเค ถึงตรงนี้ก็รีบกลับบ้านเลยครับ เพราะว่าจะมี บางคนตามหลังเรามานะ เพราะฉะนั้นต้องรีบกลับบ้านโดยด่วน เฮ้ย จะพอไหมเนี่ย เฮ้ย พอ ยังรอดอยู่ครับ ยังรอดอยู่ ไม่ต้องกลัว โอเค เรากลับมาถึงบ้านกันแล้วนะฮะ เรียบร้อย จบครับ จบเควส ภารกิจสวิตโกแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรยากนะ แค่ไปรับสวีท แล้วก็ยิงไอ้พวกแก๊งสีเขียวกำมะลอ <laughs> นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะบอกว่า ขอบใจมากไอ้น้องรัก นะ ขอบใจที่พี่ช่วยพี่นะ สวีทก็คือพี่ชายของเรานะฮะ สวีทเนี่ยเป็นพี่ชายของเรา โอเค เราจะเริ่มกันเลยแล้วกัน เริ่มต่อเลย อะไรเนี่ย ซีซ่า ไวเพนโด อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ช่างแม่งนะฮะ ก็จะเป็นภารกิจให้เราไปเอา รถที่มันติดไฮดรอลิกนะ แล้วให้เราไป ทำการแข่งขัน กดไฮดรอลิก นะ ไปที่ลานการแข่งขันที่นั่นนะฮะ รถไฮดรอลิกมันจะเอามาแข่งกันนะ ว่าใครจะโชว์ความสามารถได้เจ๋งกว่ากัน โอเค ก็ ไม่ได้ลงมานานเลยครับตั้งแต่ เมื่อปีใหม่ ไม่ใช่ปีใหม่ <laughs> ประมาณไหนก็ไม่เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์นะฮะไม่ได้ลงเลย ก็นี้จะกลับมาลงอีกทีหนึ่ง โอเคถึงตรงนี้ก็ซื้อแม่งซื้ออย่างเดียวพอครับแล้วก็ออกมาจากร้านเลยครับเพื่อความว่องไวโอเคแล้วก็ไปกันเลย รถก็เป็นลายใหม่นะอ่ะแล้วตรงนี้ก็สามารถกดไฮดรอลิกได้นะโดยการกดตัว H นะฮะมันก็จะเด้งขึ้นนะครับกดครั้งหนึ่งก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ฮะถ้ากดอีกทีก็จะพับลงเก็บลงมาอย่างนี้นะ แล้วถ้ากดตัวเลขอย่างกดเลข4นี่ก็จะเป็นเด้งซ้ายนะเด้งขวาก็กดเลข6เด้งไปข้างหน้าก็กดเลข8แล้วเด้งไปข้างหลังก็กดเลข2ครับ นะสิ่งที่เราต้องทำคือต้องไปลานแข่งขันนะฮะ โอเค ไปกันเลย ไอ้ลงรถเมื่อกี้เนี่ยมันสามารถเอารถ lowrider เนี่ยรถชนิดเนี้ยเขาเรียกว่ารถ lowrider นะ สามารถเอาไปปรับแต่งอะไรก็ได้นะปรับแต่งไฮดรอลิกปรับแต่งไนโตรอะไรก็ได้ฮะ ปรับแต่งหลังคาก็ได้นะครับถ้ารถที่ไม่มีหลังคาก็สามารถเอาหลังคาได้เหมือนกันนะ หรือจะเปลี่ยน paint สีรถ เปลี่ยนเบาะติดกันชนอะไรก็ได้นะเยอะแยะโอเคเราก็มาถึงลานแข่งขันกันแล้ว โอเค สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือกด Space Bar ไปครับเพื่อยอมรับการแข่งขัน โอเค ตรงนี้ก็ให้เรากดตัวเลขนะเนี่ยจะมีลูกศรขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็ต้องกดตัวเลขตามลูกศร แต่ว่า ลูกศรนี่ไม่ใช่ว่ากดลูกศรนะเราต้องกดตัวเลขนะ อย่างสมมติเนี่ยถ้าเป็นด้านขวาก็ต้องกดเลข6อย่างนี้ฮะ แต้มเราถึงจะขึ้น กดซ้ายนี่ก็กดเลข4นะกดขวาก็เลข6โอเค ไม่มีอะไรมากกดเลข2นะลง อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะตัวเราชื่อ player นะฮะ player เนี่ยที่มันอยู่แถบตรงด้านขวา เราชื่อ player นะตอนนี้ถ้าเราได้440แล้วนะ เรานำอยู่ เนี่ยครับกดไปเรื่อย กดล่างก็กดเลข2กดบนก็กดเลข8นะเนี่ย มันจะมีแสดงสถานะบอกด้วยว่า good หรือ bad หรือ perfect อะไรเงี้ยนะตอนนี้เราก็ได้ good อยู่ ถ้าได้ bad นี่จะเพิ่มขึ้นโคตรน้อยเลยครับแต้ม เพราะฉะนั้นเอาระดับ good เนี่ยแหละดีที่สุดละ เฮ้ยนี่ โอ้มีเฉียงด้วยนะครับก็คือเฉียงขวากดเลข8แล้วก็กดเลข6พร้อมกันนะฮะเนี่ยครับ ถ้าเฉียงซ้ายก็กดเลข8กับเลข4นะฮะพร้อมกัน ปึ๊บ ปึ๊บเอาแบดละเฮียนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้ยโอ้ยรถจะคว่ำ <laughs> โอเคเฉียงลงล่างก็เลข6เลข2เลข2เลข4เลข2แล้วลงขึ้นลงนี่ เอาไม่ติดติดละ ทำนี้ไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะจบเพลงนะ นี่ โอ้ เด้งเด้งเด้ง บนรถเราก็จะมีผู้หญิงด้วยนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ นี่ โอเค เราชนะแล้วครับ เรานำฮะ จบครับ จบเควส รถไฮดรอลิกนะ โอเค เขาก็จะบอก โอ้ ทำได้เยี่ยมมากเลย โอ้ มาแข่งกันอีกนะ โอเค แล้วเขาก็จะเดินจากไปนะ โอเค แล้วเราก็จะจบเควสกัน โอเค mission pass 100 บาท โอเค เราจะกลับบ้านไป save นะ รถนี้สามารถแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะฮะ แต่งเพิ่มเติมได้อีก กดเลข4นี่ก็เนี่ย อย่างที่บอกนะ กดเลข4เด้งซ้ายนะ กดเลขขวาก็เด้ง ขวา กดเลข ไม่ใช่กดเลขขวา กดเลข6นี่ก็จะเด้งขวา โอเค นะ ขอไป save ก่อนนะฮะ ผมเคยเคลียร์แล้วนะฮะ ผมเคยเคลียร์แล้ว ไอเกม GTA เนี่ย เคยเคลียร์ไปหลายรอบแล้ว ก็เลยคิดว่าจะทำ Review ให้จบๆนะฮะ ไม่รู้จะทำจบหรือเปล่านะ แต่ว่าจะพยายามทำให้จบครับ อ้าว อ้าว รถเต็มอีก โอ้ ช่างแม่ง ไม่ต้องเก็บหรอก ปล่อยไว้เงี้ย อ้าว โทรศัพท์มา โอเค กดรับแล้วก็กด F มา ก็จะได้ตัวเควสใหม่มา ก็คือ CV นะ ตรงแผนที่นะ CV โอเค ขอ save ก่อนนะ การ save นั้นจะทำให้เวลาผ่านไป 6 ชั่วโมงนะ จากแถบข้างบน อย่างสมมติเป็นเลข9เงี้ย พอเข้าไปปุ๊บ แล้วถ้าเรา save ก็ นะ ถ้าเรา save ก็จะเป็นอย่างงี้ นะ ก็จะเป็น 15 เลยนะ 9 บวก 6 ไปก็เป็น 15 นะฮะ ก็จะเป็นตอนบ่าย 3 แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเลือดเราลดเหลือน้อยนะ แล้วถ้าเราไปเข้า save นะ ก็จะได้เลือดเต็มนะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยนะ โอเค ขอจบการ Review แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ